สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารรุ่นที่สองฉากกั้นอาบน้ำ Shower King ค่ะ กลับมาพบอีกแล้วนะคะกับ Tips and Tricks by Shower King รายการดีๆ ที่จะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำของคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเคยสังเกตเห็นสัญลักษณ์มอกบริเวณหัวมุมกระจกกันไหมคะ วันนี้แจนจะมาเฉลยว่าทำไมกระจกนิรภัยเทมเปอร์จึงจำเป็นจะต้องมีการสกรีนโลโก้มอกกันค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าถ้าหากกระจกติดแตกลักษณะกระจกจะเป็นอย่างไรค่ะ หากแตกเป็นชิ้นใหญ่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ เพราะการสกรีนโลโก้บนกระจกนิรภัยเป็นเครื่องหมายแสดงว่ากระจกแผ่นนั้นเป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากกระจกเทมเปอร์แตกจะมีลักษณะเป็นเม็ดข้าวโพดเล็กๆ ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ แต่อาจจะบาดเจ็บได้บ้างนะคะ
แต่ถ้าเป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์ที่ไม่ได้มาตรฐาน
เศษกระจกบางชิ้นอาจจะใหญ่เท่ากับกระจกติด ความอันตรายก็มากตามมาด้วยค่ะ สำหรับฉากกั้นอาบน้ำ Shower King ทุกชุด ใช้กระจกนิรภัยเทมเปอร์มาตรฐานมอกไทยทุกแผ่นค่ะ เป็นการตอกย้ำการเป็นผู้นำทางด้านฉากกั้นอาบน้ำที่ได้รับความไว้วางใจทางด้านความปลอดภัยเสมอมาค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ฉากกั้นอาบน้ำอยู่แล้ว อย่าลืมสังเกตโลโก้มอกกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนที่คุณรักค่ะ วันนี้เจนขอฝากรายการ Tips and Tricks by Shower King รายการดีๆสำหรับคุณผู้ชมแฟนเพจค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แจนนะคะ หากคุณผู้ชมมีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถฝากไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ที่ แอท showerking ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ